วันนี้ครับเพื่อนๆที่กำลังติดตาม Coachella กันอยู่ คงจะเห็นว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยได้ไปทำการรอคอยนะ รอคอยการเล่นคอนเสิร์ตของ Joji อย่างยาวนานครับ คุณรออยู่ที่บ้านเพราะไม่มีตังค์ซื้อบัตรไปดู Coachella เหมือนผมเนี่ย อยู่ดีๆก็เกิดเรื่องจี้ขึ้น Joji ครับณวันนั้นนะเล่นที่เวที 2 เวทีแรกเนี่ยเป็นโดจาแคทแต่เรื่องอะไรบางอย่างมันเกิดขึ้นทำให้อยู่ดีๆการถ่ายทอดสดครับ ถ่ายทอดสดโดจาแคททั้งทางช่อง 1 และช่อง 2 เลย นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปติดตามกันทาง Twitter ก็จะเห็นว่าสุดท้ายแล้ว Joji เนี่ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แต่เขากลับมา perform อยู่ดี แต่ถึงแม้เขาจะกลับมา perform เราก็ไม่ได้ดูก็ไม่ได้ถูกทำการขึ้นแสดงไลฟ์ขึ้นมาอยู่ดีครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมายังไงก่อนที่เราจะไปเริ่มกัน เป็นห่วง Joji หรือเปล่าอยากรู้หรือเปล่า Joji เป็นอะไร ไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้นครับ Coachella ปัจจุบันกำลังโดนชาว Twitter และแฟนคลับของ Joji ออกมาถล่มอย่างยับเยินครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ณวันนั้นครับ คือทางแฟนๆของ Joji ได้ออกมาเล่าไว้ว่า Joji เนี่ยได้ขึ้นมาเล่นคอนเสิร์ตปกตินะ จนกระทั่งได้เล่นไปอยู่ประมาณ 3-4 เพลงครับ ท่ามกลางเพลง Obligation เนี่ย Joji ก็ได้เกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้ อยู่ดีๆครับก็ได้ทำการเลิก แล้วก็เดินออกจากเวทีไปเลย เดินออกจากเวทีนี่ไม่ใช่เซตเสร็จแล้วหรือเล่นเสร็จแล้วนะ คนอื่นในวงอ่ะก็ยังอยู่บนเวทีอยู่เว้ย แต่ Joji เดินหายไปแล้ว แล้ว Joji ครับหายไปเลย 10 นาที หลังจาก 10 นาทีนั้นครับ ทาง Coachella เนี่ยก็คงได้ทำการตัดไลฟ์ออกแล้วก็เอาโดจาแคทขึ้นมาแทนครับ อย่างไรก็ตามเราไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นทางหลังเวทีเว้ย Joji ผ่านไป 10 นาทีกลับขึ้นมาบนเวทีครับ แต่สภาพของ Joji ตอนกลับขึ้นมาบนเวทีเนี่ยเรียกได้ว่าดูไม่ได้กันเลยทีเดียว Joji นี่ตาเริ่มบวมมากทั้งๆที่จริงๆตาแกก็บวมอยู่แล้วนะ และแฟนคลับได้พูดไว้นะว่าตอนแรกเนี่ย Joji ขึ้นมาเล่นปกติเลยว่ายังคงมีความสุขดี แต่ตอนที่เขาลงไปแล้วกลับขึ้นมาเนี่ยเขาดูไม่มีความสุขและเล่นๆให้จบไปทีครับ ก่อนที่จะสุดท้ายลงก่อนเวลาครับ แล้วก็พูดไปนะได้ขอโทษแฟนคลับ บอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกไม่ดีเลยรู้สึกไม่ค่อยสบาย เขาต้องขอโทษทุกคนด้วยจริงๆนะ แล้วเขาก็ต้องขอไปแล้ว แล้ว Joji ก็ได้ทำการเดินลงจากเวทีครับ เรื่องนี้ทำให้คนเนี่ยเป็นกระแสกันอย่างมาก เพราะว่าอะไรครับ เพราะทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ติดตาม Joji ติดตามมาตั้งแต่ Filthy Frank ติดตามมาตั้งแต่ Pink Guy เนี่ยจะรู้ว่าและว่าจริงๆแล้วตัว Joji ของเราเป็นคนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตไม่มากก็น้อยนะ ช่อง Channel ของเขาครับณตอนนั้นดังมากๆดังมากๆชนิดที่เรียกได้ว่าบ้าบอคอแตก แต่ว่าคอนเทนต์ของช่องเขาเนี่ยก็เป็นคอนเทนต์ที่ เราไม่สามารถหาคำบรรยายช่อง Filthy Frank หรือ Pink Guy ไว้ได้ครับ พูดแค่เนี้ยบ้าบอคอแตกประมาณนั้นก็เลยทีเดียว ตัว Joji ครับเลิกทำ Channel YouTube ไปเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเนี่ย ป่วยทางจิตจากสิ่งที่เขาทำแล้วเขาเครียดเกิน เขาเครียดขนาดที่ว่าเสียงเขาหายไปเลยเว้ย พูดไม่ได้เครียดคิดทำคลิปไม่ได้ Joji ถ้าเกิดว่าดูในคลิป Filthy Frank ตอนแรกๆเนี่ยเขาจะตัวอ้วนๆอวบๆช่วงหลังๆ ตอนที่เขาออกมาประกาศว่าเขาจะเลิกทำเนี่ย สภาพ Filthy Frank คือดูไม่ได้ สภาพ Joji คือดูไม่ได้เลยครับ เรื่องเนี้ยมันทำให้แฟนคลับทุกคนที่ติดตามมารู้อยู่แล้วว่าจริงๆ Joji เป็นคนที่มีปัญหาบางอย่างทางด้านสภาวะจิตใจ และหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเขาเริ่มมีชื่อเสียงเลิกทำ Filthy Frank เลิกทำ Channel YouTube แล้วมาทำเพลงเนี่ย Joji ก็เคยได้ไปสัมภาษณ์กับที่หนึ่งครับว่าเขาป่วยจริงๆ ป่วยเป็นโรคทางประสาทที่ยังไม่สามารถระบุชนิดได้ทำให้เขาเนี่ยเกิดอาการชักในหลาย ๆ ครั้งและเครียดเกินไปทำให้เขาเนี่ยต้องเลิกทำ Channel YouTube และทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นอยู่ครับ เรื่องนี้บอกอะไรของเราได้บ้างเกี่ยวกับสถานการณ์ของ Joji ใน Coachella ถ้าเกิดว่าคุณไปดูคอมเมนต์หรือว่าเป็นคนที่ได้ดูแฟนคลับ ได้ดูคอนเสิร์ตของ Joji เนี่ยจะเห็นอย่างหนึ่งเว้ยว่า Joji เนี่ยเมื่อก่อนน่ะช่วงแรกๆอ่ะเขาก็เป็นอย่างนี้บ้างบางครั้งเว้ย Joji บางครั้งครับเขาจะเลื่อนขึ้นเล่นคอนเสิร์ตในสภาพที่ off จัดๆไม่ได้มี feel อยู่ตรงนั้น ไม่ได้มีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่ในช่วงนั้นเนี่ยเขายังจะ คือท่ามกลางความขุ่นมัวดูเป็นอะไรบางอย่างนั้นน่ะ Joji ยังจะยิ้มบ้างทำตัวมีความสุขบ้าง แต่ในครั้งนี้ครับแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยดูและมีข้อสมมุติฐานบอกว่าจริงๆ Joji น่าจะเกิดอาการชักขึ้นเว้ยทำให้เขาเนี่ยกลับมาเล่นไม่ไหว ทีเนี้ยพอมันเกิดเรื่องทั้งหมดคนทางโลกอินเทอร์เน็ตเริ่มสรุปอาการของ Joji กันนะครับ ทุกคนก็ได้ออกมารุมประณาม 88rising กับ Coachella ว่าเฮ้ยดูสภาพ Joji ก็ดูออกนะว่าถ้าจะไม่ไหวทำไมถึงได้บังคับให้ Joji เนี่ยขึ้นไปเล่นอีกครั้งหนึ่งทำไมถึงบังคับให้เขาขึ้นไปเล่นต่อ นอกจากนั้นการที่บังคับให้เขาขึ้นไปเล่นต่อไม่พอยังจะเอาไลฟ์ของเขาเนี่ยออกจาก YouTube ทำให้เขารู้สึกแย่กว่าเดิมอีกหรือเปล่า หรือว่าทำให้แฟนคลับของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีสิทธิ์ติดตามดู คนที่รอมานาน ทีนี้ครับโลก Twitter เกิดการด่าทอกันเกิดขึ้น เกิดการโจมตีกันอย่างรุนแรง ทีนี้เนี่ยครับก็คงจะต้องให้ทุกคนเนี่ยพิจารณากันเอาเองนะว่าจริง ๆ แล้วมันคือความผิดของใคร แล้วความผิดครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้น อาจจะคงต้องรอดูกันต่อไปครับ เพราะมันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ อยู่แล้วแหละ Joji จะทำยังไงต่อ Joji กับ 88rising หรือ Joji กับ Coachella จะมีปัญหากันไหม หรือจะเกิดอะไรขึ้น เพราะสุดท้ายแล้วทุกวันนี้ Coachella กับ 88rising โดนด่าจากเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนคลับ ของ Joji ก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจเขาด้วยนะในช่วงนี้ดูท่าจะให้ต้องการการให้กำลังใจอย่างไรก็ตามฮะวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง peace.